คลิปนี้เราจะมารีวิวยาง Dunlop K87 และ K70 ที่ใส่อยู่กับรถคันนี้หลังจากใช้งานมาระยะเวลา สิบ เดือนหรือประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ให้ฟังกันนะครับ มาเริ่มกันที่หน้าตาของยางกันก่อน ยางหน้า Dunlop K87 ลายยางที่หลายๆคนเรียกกันว่าลายยางข้าวโพด ให้อารมณ์วินเทจ ดูคลาสสิก ยางมีการซ้อนร่องรีดน้ำหลายจุด หน้ายางมีความโค้งพอประมาณแก้มยางสูง ส่วนยางหลัง Dunlop K70 หน้าตาดูเผินๆอาจจะคล้ายๆ Dunlop K87 ลายข้าวโพดดูวินเทจ ดอกยางดูมีลายใหญ่บึกบึน กึ่งๆจะเป็นยางลุยทางฝุ่นได้ หน้ายางมีความโค้งไม่มากนัก แก้มยางสูง ทีนี้เราจะมาพูดถึงประสิทธิภาพหลังจากเปลี่ยนออกมาใหม่ๆจากร้านโปรไรเดอร์พระรามเก้า ความรู้สึกแรกที่ทำให้ประหลาดใจเลย คือความนุ่มของยาง ยางคู่นี้สามารถซับแรงสะเทือนจากพื้นถนนที่ไม่เท่ากัน หรือว่าพื้นขรุขระได้ดีมากๆ ในเรื่องของความมั่นคง ความหนึบในการขับขี่ รู้สึกได้เลยว่ายางคู่นี้มีความมั่นคงและความหนึบมากๆ สังเกตได้จากเวลาเราขับรถในพื้นขัดมัน ตามห้างหรือว่าลานจอดรถ ยางยึดเกาะได้ดีมาก ไม่มีอาการลื่นให้เห็นเลย ถึงแม้เราจะขับรถผ่านในพื้นที่มีน้ำขัง ความคล่องตัวของยาง ด้วยยางมีแก้มยางสูง และมีความโค้งของหน้ายางไม่มากนัก ทำให้การควบคุมรถในช่วงแรกๆ จะมีความรู้สึกแฮนด์หนักบ้างในการขับขี่ ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวนิดนึง ต่อมาอาการดึงเวลาเราขับรถผ่านพื้นถนนที่ไม่เท่ากัน หรือว่าขับผ่านเส้นถนน ยางคู่นี้ไม่มีอาการดึงให้เรารู้สึกเลย สามารถขับขี่ผ่านเส้นถนนได้อย่างมั่นใจ ทีนี้เราจะมาพูดถึงหลังเราใช้งานมาระยะเวลาประมาณ สิบ เดือน ระยะทาง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง เรื่องความนุ่มอาจจะมีความนุ่มของยางเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เมื่อเทียบกับยางที่ใส่มาใหม่ๆ แต่ก็เป็นเรื่องปกติของยางอยู่แล้ว ถ้าเราใช้งานยางเป็นระยะเวลาสักพัก ยางจะมีความแข็งขึ้น แต่สำหรับยางคู่นี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างน้อยครับ เรื่องของความมั่นคงและความหนึบในการขับขี่ ยางคู่นี้ผมได้มีโอกาสได้ขับรถออกทริประยะไกล ซึ่งเจอฝนตกตลอดทาง ยางคู่นี้ไม่มีอาการลื่นให้เห็นสักนิดเลยนะครับ จนมาถึงตอนนี้ยางก็ยังคงทำงานได้ดี ไม่มีอาการลื่นทั้งถนนแห้งและถนนเปียก ความคล่องตัวของยางเมื่อเราขับขี่ได้ระยะเวลาหนึ่ง ปรับตัวเข้ากับยางคู่นี้ได้ การควบคุมรถก็สามารถขับขี่ได้อย่างง่ายดายไม่มีอาการขืนให้เห็นเลย อาการดึงเวลาขับรถเจอถนนที่ไม่เท่ากัน หรือว่าขับผ่านพื้นเส้นถนน อาจจะมีอาการดึงเบาๆบ้างเล็กน้อยเมื่อเทียบกับตอนแรกๆ แต่ก็ไม่ได้ดึงจนเสียการ ถือว่ายังทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลย มาที่ข้อสังเกตของยาง Dunlop K แปดสิบเจ็ด และ K เจ็ดสิบ คู่นี้นะครับ ด้วยหน้าตาของยางที่ให้อารมณ์คลาสสิก ยางไม่ได้มีหน้ายางที่โค้งมากนัก และมีแก้มยางค่อนข้างสูง ทำให้สายเทโค้งอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเทโค้งนิดนึง เพราะว่าถ้าเราเทโค้งเกินหน้ายางแล้ว อาจจะทำให้เราเจ็บตัวได้นะครับ เรื่องลมยาง ยางคู่นี้ต้องหมั่นตรวจเช็คลมยางนิดนึง เพราะว่าถ้าความดันลมยางอ่อนลงไปสักห้าปอนด์เนี่ย จะทำให้ยางมีอาการหนัก และมีการดึงของยาง เรื่องความสูงของแก้มยาง ยางคู่นี้จะมีความสูงของแก้มยางค่อนข้างเยอะ เมื่อเทียบกับสเปคเดิมของรถแล้ว ทำให้เวลาเราตั้งขาตั้งเดี่ยวเนี่ย รถจะมีความเอียงกว่าเดิมพอสมควร สำหรับยาง Dunlop K แปดสิบเจ็ด และ K เจ็ดสิบ เนี่ย ก็จะมีไซส์ สิบแปด นิ้ว และ สิบเก้า นิ้ว สำหรับเพื่อนๆที่ขับรถรุ่นอื่น ก็สามารถใส่ยางคู่นี้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจยางสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ที่ร้าน Pro Rider ถนนพระรามเก้า ซอย สี่สิบสาม หรือสามารถสั่งยางผ่านช่องทางออนไลน์ของร้านได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับยาง Dunlop K แปดสิบเจ็ด และ K เจ็ดสิบ คู่นี้ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ คลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม Rider Journey ขอบคุณและสวัสดีครับ